โผครม.นิ่ง แต่ว่าคนอกหักเนี่ยยังไม่นิ่ง <laughs> บ้านเมืองเราก็เป็นอย่างนี้การเมืองก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าดูวันนี้นะครับดูการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรี เรื่องการจัดโผคณะ รัฐมนตรี ยุคแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยครับก็ เรียกว่านิ่งแล้ว นะคาดว่าจะมีการ ขึ้นทูลเกล้าในวันพรุ่งนี้ นะแล้วก็จะมีการประชุมสภา นะหรือว่ามีการถวายสัตย์ปฏิญาณหรือว่าแถลงนโยบายในช่วงระหว่างประมาณวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เดือนนี้ นะแล้วก็เชื่อว่าวันที่ สิบห้า เดือนกันยายน ก็สามารถที่จะ ทำงานในครม.ชุดใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบก็คือตามที่กฎหมายบัญญัติ นะครับหลังจากที่มีการถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็ มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว ถ้าดูโผวันนี้นะครับโผที่นิ่งเนี่ยนะก็น่าจะดูได้อยู่พอสมควรนะครับคาดว่าไม่น่าจะ เปลี่ยนแปลงอะไรไปอีกแล้วมากนักนะครับเรื่องจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยอย่างกรณีไปดูที่กระทรวง ต่างๆนะครับต่างประเทศนี่ก็คุณมาริศ นะว่ายุติธรรมก็คุณทวีสอดส่อง นะทรัพยากรก็คุณเฉลิมชัย นะกระทรวงท่องเที่ยวอันนี้ก็คุณสรวงศ์ นะคุณสุดาวันก็ไปที่วัฒนธรรม ใช่ไหมฮะแล้วก็คุณวราวุฒินี่ก็ไปที่พัฒนาสังคมอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ อีกโผหนึ่งในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ก็ มีคุณนฤมล นะก็เป็นว่าการอัครา พรหมเผ่านี่ก็เป็นช่วย นะคุณอะไรนะอิทธิ ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยเช่นเดียวกัน ส่วนคุณสมศักดิ์เทพสุทินนี่ก็ไป ว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะคุณจิราพรเนี่ยก็เป็นประจำสำนักนายกก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินอันนี้ก็มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะอันนี้ก็ในส่วนต่อไปกระทรวงการคลังนี่ก็น่าจะเป็นคุณวิชัย นะคุณวิชัยชุนหวหาวชิระนี่นะครับนะเป็นว่าการ นะแล้วก็ไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็มีคุณเผ่าภูมิอันนี้เป็นช่วยคลังแล้วก็คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อันนี้ก็เป็นช่วยคลังเช่นเดียวกัน นะส่วนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีคุณวิชัยนริพันธ์ นะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยก็จะเป็นคุณ นภินทร แล้วก็มีคุณสุชาติชมกลิ่น นะครับอันนี้คือส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะทีนี้มาดูในส่วนของกระทรวงกลาโหมอันนี้ก็เป็นกระทรวงที่ หลายคนนะครับมีการ คาดการณ์ก็ปรับไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อย นะครับล่าสุดนี่ก็น่าจะได้อยู่พอสมควร นะครับโดยมีท่านภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับแต่เดิมก็ดูกระทรวงพาณิชย์แล้วมาเป็น ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อันนี้ก็เห็นบอกว่าเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติมาเป็นรัฐมนตรีช่วย นะฮะอันนี้ก็น่าจะ น่าจะนิ่งอยู่พอสมควร หลายคนก็บอกว่าคุณสุรินทร์คลังแสงไม่ได้มาหรือนะครับการเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะแต่ว่าอันนี้ตราบใดที่ยังไม่ปลดเกล้าก็ยังถือว่าโอเคนะครับมีโอกาสทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นได้แต่ว่าน่าจะนิ่งอยู่มากพอสมควรณเวลานี้นะครับอันนี้ก็เห็นท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่านิ่งแล้วนะนี่เป็นโผครม.ที่ผมดูจากช่องสามนะ นะครับไม่ได้ไปดูโผจริงก็หรอก เออนะครับแล้วก็มีกระทรวงมหาดไทยก็มีคุณอนุทิน นะเป็นรองนายกแล้วก็ควบมหาดไทย นะคุณทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ยก็ช่วยมหาดไทย คุณชาดาไทยเศรษฐ์อันนี้แต่เดิมก็ มีแนวโน้มว่าแน่นะครับจะได้เป็นไหมเรื่องคุณสมบัติเรื่องจริยธรรมอันนี้ก็มาเป็นช่วยมหาดไทยแล้วก็มีคุณธีรรัตน์สำเร็จวณิชอันนี้จากเพื่อไทยก็มาเป็นช่วยมหาดไทยนะครับอันนี้ก็เป็นโผที่ค่อนข้างจะ หลายสื่อนะยืนยันกันว่าน่าจะตรงน่าจะใช่แล้ว นะครับแต่ว่าเขาต้องรอโปรดเกล้าแต่ปัญหาคือต่อให้ครม.นิ่ง คนที่อกหัก จากการปรับครม.ในคราวนี้นะครับยังไม่นิ่ง นะคือไม่นิ่งหมายความว่า ฝ่ายที่พรรคการเมืองที่ไม่ได้มี ตำแหน่ง คือคาดหวังว่าตัวเองจะได้เป็นคณะรัฐมนตรีชุดนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่เอามาร่วม นะครับแต่ในรูปแบบพรรคพรรคที่แรกแรกๆก็คือพรรคพลังประชารัฐ อันนี้นะครับเห็นคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยแม่อารมณ์บ่จอยเลยนะ ผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแม่ก็ยังมีอารมณ์หงุดหงิดอยู่เลย <laughs> เขาถามว่าแก้มาตราไหนเออจะแก้เป็นรายมาตราหรือว่าแก้แบบไหนอย่างไรก็อยากแก้ก็แก้เลยว่างั้นนี่เออก็แก้ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่จะไปแก้ตามศาลรัฐธรรมนูญได้ไงคุณประวิตร การแก้มันต้องแก้ตามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา มันจะไปแก้ตามศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ถ้าให้แก้ตามศาลรัฐธรรมนูญก็ตายดิโอ้ยอำนาจไปอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญหมดแต่ดิไม่ได้ตอบอย่างนี้ไม่ใช่จะไปแก้ตามศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้แกว่าอย่างว่าแล้วกับแกอารมณ์บ่จอยหงุดหงิด ไปบุญนิติตะวันนี่ก็เงียบฉี่เลย นะช่วงนี้เงียบมันเงียบมันเป่าสากเพราะอะไรรู้ไหม ไปให้ความเห็นทางกฎหมายที่ แหมผมว่าผิดเพี้ยนน่ะ นะบอกว่าการปรับครม.ครั้งนี้ต้องอาศัยให้เป็นไปตามสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่างั้นโอ้ยนะครับหน้าแหกนักกฎหมายอายเขา นะเพราะว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีเขาไม่ใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เขาไปใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญ นะไพบูลย์นิติตะวันออกมาพูดหน้าจาเฉยว่าต้องปฏิบัติตามสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จนกำลังนายเลยนะไพศาลเหรอออกมาแซวเลยว่าเฮ้ยคุณจะไปฟ้องศาลไหนนะไพบูลย์นะฟ้องศาลยุติธรรมก็ก็ไม่รับ ฟ้องศาลปกครองก็ไม่ใช่ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองฟ้องศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่กฎหมายมันไม่ให้ เออแล้วคุณจะฟ้องไหนฟ้องอย่างเดียวคือศาลพระภูมิซัดไพบูลย์นิติตะวันอันนี้อดีตสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยถึงว่าพลังประชารัฐมันถึงออกมาแบบนี้อันนี้ก็ตีโพยตีพายก็คือไม่ยอมพวกอกหักนะครับอีกคนหนึ่งที่อกหัก นะและคาดหวังอย่างสูงค่ะแล้วก็ร่วมครม.ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท อันนี้ท่านก็คาดหวังแหมตำแหน่งอย่างน้อยๆท่านก็ต้องรองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการว่าอย่างนั้นนะครับคาดหวังคาดหวัง แต่ปรากฏว่าคุณเสรีเตมียเวทมีสสเพียงคนเดียวในพรรคอะนะมีคนเดียวแล้วคุณเสรีก็ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขาก็เลยหนักอกหนักใจว่าเอ้ยคนคนเดียวมีสสคนเดียวแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสสลูกพรรคจะเชื่อหัวหน้าพรรคหรือเปล่าด้วยซ้ำไปอ่ะ <laughs> ก็เลยเขาไม่เอามาร่วมครม.เพราะสสมันมีน้อยมันไม่รู้จะจัดโควต้ายังไงคุณเสรีเตมียเวทก็ออกมาโหทำรูปแบบว่าจะแฉท่านทักษิณชินวัตรนะเรื่องชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจมันคนละเรื่องนะคุณเสรี นะไอ้เรื่องไปเยี่ยมชั้นสิบสี่แล้วก็โอ้โหฟาดงวงฟาดงาฟาดไปยัง เรือนจำฟาดไปเกี่ยวข้อง ล่าสุดเห็นบอกฟาดไปถึงราชเลขาโอ้ยไปกันใหญ่แล้วคุณเสรีเอ้ย นะไปกันใหญ่แล้ว นะฟาดงวงฟาดงาแบบนี้ผมว่ามันบ้านเมืองก็ไม่ได้อะไรเนาะ เออไปชนเมื่อวานก็พูดแล้วนะฮะปากท้องไปชนไม่ได้ดีขึ้นกระเป๋าตังค์ไม่ได้เพิ่มขึ้น นะอันนี้ก็เป็นการฟาดงวงฟาดงาของคนที่อกหัก เป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะนะคนอกหักเพราะรักไม่เป็นอกหักเพราะรักเป็นแต่ถูกหักอกอันนี้ก็ดิ้นกันพล่าน นะดิ้นกันพล่านอยู่พอสมควรก่อนพลังประชารัฐก็ดิ้นพล่านก็คือไพบูลย์นิติตะวันออกมาตีโพยตีพายอ้างขู่เรื่องจะใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามจริงๆไพบูลย์นิติตะวันเอ้ย นะคุณไปอ้างกฎหมายแพ่งพาณิชย์ตั้งวิสัญญาคุณจะไปฟ้องศาลไหนอ่ะก็อย่างที่คุณไพศาลพืชมงคลก็พูดแหละต้องไปฟ้องศาลพระภูมิ <laughs> เผลอๆศาลพระภูมิก็ไม่รับวินิจฉัยนะครับเพราะว่าศาลพระภูมิไม่เกี่ยวกับผมเลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเออนะครับเอาเอาเป็นว่า รอโปรดเกล้ารอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ผมเชื่อว่าอาทิตย์นี้รู้แน่นอน นะครับถ้าพรุ่งนี้มีการโปรดเกล้าก็คงจะไม่นาน นะครับคงจะไม่นานหลังจากนั้นก็ รับสนองพระบรมราชโองการก็จะมีการเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีมีการประชุมรัฐสภา นะครับมีการแถลงนโยบายถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับแล้วก็หลังจากนั้น นะก็จะมีการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเต็มรูปแบบของคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ขอเป็นกำลังใจให้กันครับนะอย่าเพิ่งไปฟาดงวงฟาดงานะอย่าเพิ่งไปต้านไปค้านเลยอกหักก็อยู่ส่วนอกหัก นะถ้าจะค้านจะต้านก็อยู่ในเหตุและในผลในข้อกฎหมายครับเอาละครับวันนี้จำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ